สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ติ่งตังได้ขนุนนะครับ หรือทางบ้านของติ่งตังเอิ้นว่าหมักมี่นะครับผม เป็นหมักมี่สุกครับผม อยู่หลังบ้านนี่ล่ะ มื้อนี้ติ่งตังเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็มารู้จักกันกับต้นหมักมี่นะครับ หรือว่าขนุนก่อนนะครับผม ขนุนนะครับตั้งอยู่ในวงเดียวกันกับสาเกนะครับ มีขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับผม สำหรับต้นหมักมี่เนาะครับผม สำหรับต้นหมักมี่หรือว่ากิ่งง่าอิหยังต่างต่างของมันนะครับ ถ้ามีบาดมีแผลหรือว่าไปเอามีดไปฟันไปอิหยังซี้มันก็จะมียางนะครับ น้ำยางสีขาวขาวนะครับ จะไหลออกมาจากต้นหมักมี่ครับผม ขนุนหรือว่าหมักมี่นะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียใต้นะครับ แล้วก็แพร่หลายไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายใน อ่า คาบสมุทรมาลายูนะครับผม แต่ว่าก็บ่ปรากฏว่า อ่า เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ตอนใดนะครับผม แต่ว่าก็มีการกล่าวถึงในตอน อ่า สมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่คือกันนะครับผม สำหรับประโยชน์ของหมักมี่นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งผลสุกแล้วก็ ผลดิบนะครับผม อ่า หน่วยสุกนะครับผมก็จะเอามา อ่า กินเป็นผลไม้เนาะ เป็นสุกนะครับ เนื้อก็จะเป็นสีเหลืองเหลืองคือจั่งพี่น้องเห็นอยู่นี่ล่ะ ผ่าออกมานะครับผม ก็ อ่า สามารถรับประทานได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็นส่วนผสมของ อ่า ของหวานชนิดอื่นได้คือกันนะครับ เช่น ไอศกรีมนะครับ ไอศกรีมนะครับ หรือว่าสิเป็น อ่า ขนมไทยนะครับ เช่น พวกรวมมิตร พวกอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็ใส่ขนุนเข้าไปก็เฮ็ดให้ มีรสชาติดีขึ้นแล้วก็ให้กลิ่นหอมหลายขึ้นนะครับผม บางครั้งนะครับเพิ่นก็ยังเอาไปอบแห้งได้นะครับ สำหรับ อ่า หมักมี่สุกนะครับผม ขนุนสุกครับ สำหรับขนุนอ่อนนะครับ หน่วยอ่อนของหมักมี่นะครับผม สามารถนำเอามาปรุงเป็นอาหารได้นะครับ เป็นผักได้นะครับ ใส่ในแกงนะครับ หรือว่าเอามาต้มมาซุปได้นะครับ สำหรับหมักมี่นะครับ หน่วยอ่อนครับผม อ่า แก่นไม้นะครับ ใช้ย้อม ย้อมสีผ้าจีวรของพระได้นะครับผม สำหรับไม้หมักมี่นะครับ ไม้นะครับเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องดนตรีได้นำนะครับผม สำหรับต้นหมักมี่นะครับก็มีประโยชน์ มากมายซะเหลือเกินนะครับผม บ่แม่นว่าเอาไว้ท่ากินสุกซื่อซื่อเนาะครับผม ครับผมสำหรับหน่วยสุกเนาะมันก็สิมีในมันนำนะครับก็จะแกะในมันออกเนาะอ่าแล้วก็เอาไปต้มนะครับผมเอาไปต้มต้มใส่เกลือจักหน่อยนะครับมันก็สิแซ่บเดะ อั่นประมาณหนึ่งเลาก็สิอยากเทียบประมาณบักเกาลัดพู้นเดะ <laughs> ความแซ่บความความมันของเลาเนาะครับเนาะจะประมาณอย่างงั้นเลยนะครับความแซ่บนะครับผมการันตีได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าซื้อบักมี่มานะครับกินเนื้อมันแล้วในมันอย่าถิ้มเป็นเด็ดขาดนะครับผมเอามาไว้ท่าต้มกินแซ่บแซ่บครับผมเป็นอาหารว่างได้อย่างดีเลยนะครับ มื้อนี้นะครับผมติ่งตังก็ได้ อั่น บักมี่ครับผมมาจากหลังบ้านนั่นล่ะครับผมต้นอยู่หลังบ้านเนาะก็ อ่า ต่อยลงมาสองสามมื้อแล้วล่ะครับผมมันเห็นมันหน่วยแก่เนาะหน่วยใหญ่ครับก็เลย อ่า ต่อยลงมาเอามาบ่มนะครับโดยการใช้ไม้นะครับใช้ไม้ตอกตอกเป็นลิ่มนะครับเพื่อสิให้เขาสุกเร็วขึ้นนะครับสำหรับบักมี่นะครับผมก็เลยเอามาปาดนะครับหน่วยใหญ่ใหญ่เติบเดะครับใหญ่ใหญ่อยู่เดะ <laughs> ก็ปาดออกก็ได้หลายเติบนะครับผมก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะครับแบ่งสรรปันส่วนให้พ่อแม่พี่น้อง อั่นเพิ่นอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็แบ่งกันกินผู้ละเล็กละน้อยเนาะครับผมเนาะ และการในการปาดบักมี่นะครับผมผู้บางคนก็สิมีปัญหาในเรื่องว่ายางมันติดมีดยางมันติดมืออิหยังจั่งซี้นะครับผมติ่งตังก็มีเคล็ดลับที่จะมาบอกพี่น้องนะครับผมให้นะครับปาดบักมี่เนี่ยให้เอาอ่าถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกเนาะมาไว้ท่าซับอ่าซับยางยางของบักมี่นะครับเวลาเราปาดเนาะยางมันก็สิไหลออกเราก็ซับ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 ออกยางมันก็จะไปติดอยู่อ่ากับถุงพลาสติกนะครับผมมันจะบ่ติดมีดติดอิหยังเรานะครับคือถ้ามันติดมีดเราเราก็ใช้ถุงพลาสติกรูดอ่ารูดมีดนะครับผมยางมันก็จะบ่ติดนะครับผมอันนี้ก็เป็นความเอ่อมหัศจรรย์นะครับ <laughs> ผมก็อั่นเห็นเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับที่แรกผมก็บ่เชื่อว่าเอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกอิหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งว่านี่เด้มันเป็นแบบนี้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้จั่งซี้นะครับผมก็เพียงแต่ว่าเราใช้พลาสติกเนาะครับถุงพลาสติกมาก็ซับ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 จั่งซี้นะครับมันก็ยางมันก็จะยุ่มยุ่มไปนำนำถุงพลาสติกอันนี้ก็ก็เป็นเคล็ดลับที่นำมาบอกพ่อแม่พี่น้องครับผมครับผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับรับชมช่องของติงตังนะครับผมอ่าติงตังสัญญาว่านะครับติงตังก็จะอ่าพยายามนะครับหาคลิปดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปท่องเที่ยวอันนี้ตอนนี้ก็ยังไปบ่ได้ติดโควิดอยู่ โควิดก็จ่อมาจ่อมาเด้อครับ ไอ้ข้าศึกประชิดหน้าเมืองแล้วครับ ตอนนี้ครับ ยากแล้วครับ ไปไสมาไสลำบากเหลือเกินนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นติงตังช่วงนี้ก็จะได้เป็น อ่า คลิปทำมาหากินเนาะ วิถีความเป็นอยู่นะครับ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารแถวๆนี้แหละครับ ติงตังก็ หามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับผม ถ้าหากว่ามี อ่า สิ่งใดบ่ถูกอกถูกใจอิหยังก็ขอกราบ อ่า ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยและก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม ที่ให้เกียรติรับชมช่องของติงตังเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ติงตังจะพาไปไหนนะครับ ไปเฮ็ดอิหยังนะครับ เลาสิพาไปไสน้อมื้อนี้ <laughs> กดติดตามไว้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ